มีไหม ไม่มี ช้างตัวนี้ไม่มีงา แต่ช้างวันก่อนเราไปดูช้างกันใช่ไหม ช้างตัวนั้นมีงาไหม
ไม่
มีสิ งายาวๆเลย อันนี้ตัวอะไร
อะไรจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอกกูจับเลยสุนัขจิ้งจอกร้องยังไง
ไอ้ยาจิ้งจา
อุ้ย ร้องมันร้องอย่างนี้จริงเหรอ
โอ้
ตีตาเอาเองหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อะไร
ได้นี่นี่
ชันนี่ ชันนี่ร้องไงนะ
เจอ
อุ้ย <laughs> อันนี้ตัวอะไร
กระดุน
นก กูชอบเลยนี่นกอะไร
ครับ กระดุน
นกอินอะไร
ยินดี
นกอินทรี
ยิงกัน
ดูปีกมันกว้างๆเลยไหน มันเวลามันบินมันบินยังไงคะ
บับบับบับ
ชอบ อันนี้อะไร
เดีย
ยีราฟ ยีราฟคอมันทำไม
คอยาว
คอยาว ยีราฟกินอะไรคะ
ยิงยา
กินหญ้าแล้วกินอะไรอีก
ยิงเยอะ
Yes กินแครอท
<laughs> อืม
ใครชอบกินแครอทยกมือขึ้น
อืม
โอ้นี่นี่กิน้แครอทไหม
โอ
ไม่
ไม่กินหรอ แครอทอร่อยนะ อันนี้อะไร
กะมี
หมี หมีอะไรคะ
มีโคล่า
Good job Rainy หมีโคอาล่า
โอ้
ดูหมีโคอาล่าเขาเป้าๆกันเห็นไหม ไหนเป้าๆกันสิ โอ้กันนี้เป้าๆหน่อย เป้าๆเอ้
เอ้
ย Good job
ย
อ่ะเป้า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 
เป้าดังดังกิ้งกิ้
อ่ะเป้าเป้าอ่ะเอาเป้าเป้ามาม่าหน่อยเป้าเป้า
งดังดังกิ้งกิ้ง
โอเค เจ๊เจ๊
ดัง ดัง
เจ๊เจ๊ดูอันนี้ตัวอะไร
บายฮาย
โอ้โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย
เย้
หมาป่า
อันนี้ด้วย
หมาป่า หมาป่าหอนยังไงนี่ Yes หมาป่าหอนอย่างนี้แหละ
เจ๊เจ๊ขอ
อันนี้ตัวอะไรคะ
แม่ ดื้อ
แรด แรดมีอะไร
เยอะ
แรดมีนอ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่าไหน
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆเลยเหรอ อันนี้ตัวอะไร
No
สิงโตร้องไง
จิงก็ใหญ่ใหญ่อ่ะ
ดัง สิงโตตัวใหญ่ๆร้องเลย
ยิงก็ใหญ่ด้วย
เออ อันนี้ตัวอะไร
โอเค
จระเข้กินอะไร
จิงจิงบัด
กินปลา จระเข้ว่ายน้ำได้ไหม
บายยาย
เอ้ยว่ายได้จระเข้ว่ายได้
บาย
หยุดจระเข้อยู่ในไหน
น้ำ
เออ จระเข้อยู่ในน้ำ เขาก็ต้องว่ายน้ำได้สิ จระเข้อ้าปากทำไง แล้วเวลากินน่ะ กินปลา กินปลาทำไง
เจ๊เจ๊
มันกินยังไง มั่มอย่างนี้เลย อันนี้ตัวอะไรคะ เจ๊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 มาดู
เจ๊น่า
อันนี้ตัวอะไร
มีบ้า
หมีแพนด้าเหรอ หมีแพนด้ากินอะไร
มีบ้า
แหม หมีแพนด้ากินไผ่
เจ๊เจ๊ก็
เอ้ย อันนี้ตัวอะไร
อืม
ตัวอะไรคะ
อืม
งู งูร้องไง เจ๊เจ๊มัน งูร้องไงมาแล้ว หรอ แล้ว แล้วงู แล้วงูมันน่ากลัวไหม
ไม่ เจ๊เจ๊ก็
อ๋อเหรอ โอ้โอ้อันนี้ตัวอะไร
มา
Yes.
งานดันจิ้งเกิด
Yes.
โอ้
เปิดเอง ตัวอะไร
กินจะดี
ชะนี good job นกฮูก
นก
Yes, good job.
กินนก
Yes.
นกกินดี
Yes.
กินจักเจี๊ยบ
อืม
เจี๊ยบ
Yes.
ยาว
เสือชีต้า
กันกัน
กวาง อันนี้อะไร
เอเบล
Yes.
เบเดน
เออใครได้ไปดูหมูเด้งบ้าง
เบเดน
อ๋อ โอไปดูหรือยัง ไปเคยไปดูแล้วใช่ไหมวิอันนี้ของโอคืออะไรใคร
ยิงกูน
No ไฮยีน่าโอ มันคือไฮยีน่า
ยินดอ
เสือ
เก้
อือจระเข้
ยิงป้า
เออมีแพนด้าอุ้ยล่วงเลย
เกิด
โอโอหยิบหน่อยเร็วลูกมันล่วง
กดี
เออล่วงแล้ว อ่ะ
กัน
ไหนโอโอมาดูของเจเจสิ ของเจเจมีอะไรบ้างเนี่ย
กันดอ
现在不需要我在那个了，
มีแม่ กดี
他自己可以自己看自己读。
嗯，
你看，
กระดุน
对呀，他现在可以自己看自己读啦。
กันนี ยิงจักเจี๊ยบ
ลิงเจเจใช่
啊，零接接，
ยิงจักเจี๊ยบยิงจักเจี๊ยบ
อืม อืม
ดู
อืม
嗯嗯，
กัน
กวาง
กาใหญ่บุยิง
กวาง มาลาย
ม้าลาย หมูเด้น
รันนาจินเตอร์
Yes เอา
หมี
อุ้ย โอโอลูกใจเย็นๆ
โอ้โอ
มา มาเก็บมาเก็บ
ใจเย็น
ลงมาเก็บ มาเก็บกับมามะ
ไหนได้什么？
มันร่วงน้องก็เก็บ
ยักษ์ลู
然后哦，good。
โอ
อ่ะ โอโอ เอาให้มามะ
โอ โอ
เอา
ยิงจักเจี๊ยบ
มาเอาให้มามะ
ลิงเจ็บเจ็บอ้าว good。
เออ
อาจารย์ดู
อ่ะ โอโอมามะขอ
จังจัง
แล้วมาสลับกันสลับกันเจเจอ่านจบแล้วมาอ่านของโอ เดี๋ยวมาม่าเอาของโอให้นี่ มา อ่ะ ทั้งสองคนนั่งดีๆ โอโอขึ้นขึ้นไปนั่งดีๆครับ เอา
ไปยาย
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นตรงนี้สิ ขึ้นใหม่
Yeah.
เอาขึ้นไปก่อน
แนบโอ้
ฮึบ ขึ้นได้ได้เหรอ นี่ไง มามามาช่วยนะอือโอเค
Oke, oke.
จระเข้
เค
อ่ะ
Ate.
เจเจคะ สลับกัน อ่ะเจเจเอาอันนี้ อ่ะโอโอเอาของเจเจ อ่ะ อ่านเลย ใครได้อะไรไป
Ate,
เออ
กันดา
ใช่ อ่ะ เจเจอ่านสิ
งู
อืออันนี้ไฮยีน่า
วายายหมี
โอ้
งนู
อืม
จิงโจ้คุณชอบ Rainy
ได้
จะย้ายก่อ จะย้ายก่อ
อืม ได้สิ
จะย้ายก่อ โต
เหรอโอ้เจ๊เจ๊ขอจิงโจ้หมามาจะไปเอามาจากไหนอะลูก จิงโจ้เขาอยู่ออสเตรเลีย ต้องไปดูที่ออสเตรเลียแล้วแหละมั้งลูก
Khao Kheow ก็มี
ก็เกี่ยวกู ดาว
ไหนหมามาดู
จิงโด
เออ
กาไก่
ไหน อู้จระเข้ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไร
วีโคยา
โอ
Yes
้
ยักษ์คุง
นักคุม
อ่านจบแล้วเหรอ ได้ถ้าอย่างนั้นหมามาจะทดสอบนะ
เนี่ย 这什么？Raccoon。
โอ้โอ้ หมามาหยิบอันนี้ หมามาให้ดูแค่หนึ่งวินาที โอต้องตอบให้ได้ โอเค เจ๊เจ๊มา หนึ่ง สอง สามโอ้ดู นี่คือตัวอะไร
เย่
อุ้ย ได้ ตอบได้ใช่ไหมหมามาเปลี่ยนตัว โอ้นี่คือตัวอะไร หนึ่ง สอง สาม
วิ่ง
เฮ้ย
วิ่งวิ่ง
โอ้โอ้
วิ่งมา
ใจอะ
ใจ
อืออือ
แค่นี้
โอ้ดู
แค่นี้
นี่คือตัวอะไร หนึ่งสอง
จัง
สาม
ช้าง
ไอ
ช้างโอ้
ไอ
good
เสือชีต้า
ไอไอ
อ่ะ โอหยิบ
ไอเป็น
เอาหยิบไปหนึ่งตัว
这什么？
กัง
长大象，
กัง
大象，哎呦！
มองเห็น
กัน
ช้างอะไรเรามั่วเราอะเราดูรูปดิ
เย่ เย่
แรก
วิ่ง วิ่ง
这是什么？
จบได้
แม่น
จิ้งจก
จบ
โอเคเรียบร้อยหมามาไปเปลี่ยนโหมดดีกว่า ไหนกล่อง